สบายดีพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศหนาวขนาดเลยคึมๆฮะอยู่ที่เป็น ลง ลงเซ่พี่น้องลงไปหาดับปลาก่อน ก็ไปเบิ่งน้ำเดียวพี่น้องว่ามัน ว่ามันละได้บ่มันละมานบ่นะ ลงมื้อนี้ก็แม่นท้อดำปลาเลยหาเอาหอยพร้อมเพราะว่าเมื่อคืนนี้คอยไปก้านอยู่เซ่เห็นหอยกับกีบักหลายนึงเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ ไปดำเอาหอยกับกีเลยแล้วก็ดำปลาเลยพี่น้องเอ้ย ไปติดตามรับชมน้ำบ่าวพม่าเด้อพี่น้อง เพราะมันละได้บ่มันละมานบ่นะ หนาวก็หนาวฮะไม่ได้สนจุยไม่ได้สนใจเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไป ไปติดตามรับชมน้ำบ่าวพม่าพร้อมเดียวเลยเด้อ บรรยากาศ ยามสายๆพี่น้อง นี่ เบิ่งนะ ไม่ได้มีตะเวนเลยนะมีแต่ก้อนขี้เมฆแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลงเซจักรอดหรือบ่
โตหากับพื้นเลย
ลงมื้อนี้ก็ทีมงานเฮาก็มีบ่ต้นนะ ลงนำ บ่บ่ทนเนาะบ่ทนบ้านนา โอ้ โอ้มาสายหำหน่อย ฮะ แม่บ่ได้มานำวะ
อยู่เพื่อน
อ๋อ แน่บ่ทนเพิ่น
ฮะสบายดี วันนี้เบาพม่าพาลงเซ่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ลงไป
เดี๋ยวลองเบิ่งครั้งแรก
ลงไปหนาว <laughs>
อ่า โซนลงไปโซนลงบรรยากาศหนาวเลยนี่ บ่เขาท้าบันได
แห้งคัก
บ่เขาท้าบันไดหนาว
แห้งคัก
คุณดูบรรยากาศเย็นๆนี่
คักได้ลงเสเพราะว่าอยู่ หนาวทั้งเทิงทั้งหลุมมันต้องเย็นนะมันต้องอุ่น <laughs> ตรงไหตรงหน้าเขาเกี่ยวเข้าแล้วมันก็เห็นแต่ตอเฟืองแห้งแล้วพี่น้องบ้านนี่ ยาคือแต่เก้าแต่ก้อนแล้วบ้านนี่
เพื่อนเพื่อนลงนะเรา
นี่
เพื่อนพวกนี้ โอ้ยก้อย
นี่ก็
ฮะ โอ้ยก้อย
มีปลาหลายได้นะ
โอ้ยก้อยกัน
กำลังย่างลงเนี่ยพี่น้องเลย โอ้ แต่ว่า บ้าน น้อยกับบ้านเยอะไก่เดียวเท่าได้พี่น้องเลยเพราะว่าเซ่เซ่ก็อยู่แต่บ้านเยอะพี่นะ นี่ก็เคยยอดแล้วได้ ป้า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 ในผ่านเป็ก ลงไปหาลุยน้ำเลย เจ้า ถือกะบ่วันนี้นะ <laughs>
ท้ามันคนนั้นเลยตัวละครเนี่ย
โอ้ย <laughs> พิมพ์ละ มาฮอตเลยเซพี่น้องเลย
ไฟดังไฟแล้วก็เนาะว่ามา
อ่ะดังไฟกับผ้านี้ละ
ดังไฟนี้บ่
อ่ะดังไฟนี้เลยดำก็ดำผ้านี้
บ่ไปฟ้านั้นไปเลย
ฮะ
ไปฟ้านั้นไปเลย
ไปผ้านั่งก็ต้องได้เอาพื้นตัวพี่ไป
ไปฟ้านั้นไปเลย อืมเพราะว่าบรรยากาศอยู่ไม่ดีแน่พี่น้อง
ปะสะปะ ดำผ้านี้แหละแต่ว่าไปดังไฟผ้านะนะหาดทรายนะ ดำจะดำผ้านี้แหละลงไล <coughs> ป่าลายได้แถวนี้ เพราะว่าค่อยมาเธอนึงพี่น้องเอ้ยมาแล้วไม่ได้เอาลงเฮ้อพี่น้องเพิ่นได้เบิ่งซ้ำนะ ถ่ายถ่ายทำไว้แล้วไม่ได้เอาลงซ้ำ
ไปเลย ตัดไม่ทัน
<laughs> มีแม้ตัดมีท่านมัน หมดแล้วก็การ ถ่ายปุ๊บแล้วก็มือนั่นก็ ไปนอนนอนเกี่ยวข้าวอยู่แต่บ้านบึงพุ่นแล้วก็ ไม่ได้ว่าจะเอาคลิปลงไปเลย จนลืม อ่ะมื้อนี้ก็มาเอาไม้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าคลิปนี้แหละได้เอาลงเฮ้อพี่น้องเพิ่นได้เบิ่งแล้วคลิปนี้เถอะ บ่พลาดแล้ว
ดังบอกมา
ฮะ
ลงดังบอก
เออ มีทีมงานลงมานำพี่น้อง ลงมาทำรังนะ โอ้หลายคนแล้วลงมาดำป่าวันนี้ก็ ห้าคน
ดังผมมา
เจ้า
ฮะ
เจ้า
ดังเอาให้พี่
เอาอี เออ มาทนเพิ่นก็
หาจะได้ค่ะ
ห้องเจนั่นฮะ
เรื่องหาจะได้ค่ะ
ป้าละหาเจออยู่หัน <laughs> กันหาเจอชุดแล้วก็ขึ้นมาหาเจอ
เอาอยู่นอกเป็นเถอะ
อยู่เนาะมันไม่ได้น้ำเฮา
จะต่อ
<laughs> เคยดำบายบ่
เนี่ยจ้ะ
ครั้ง ครั้งแรกบ่ <laughs> เป็นเรื่องเราได้บ่เรา พวกนะมีคนเจอเตอพูพี่น้องนะ พากันดำงึบอยู่เลยสองผู้คน พอแต่คอยลงไปได้ปลาตัวเดียวนึงพี่น้องหนาวก่อนนะ <laughs> เบิ่งแต่สภาพแน่ลมก็พัดวูดวาดวูดวาดมาอยู่มันก็หนาวแล้วเนาะ <laughs> คือนี้ดำตามนี้เลยพี่น้องเอ้ย ไม้มันเจิดลงมาอยู่เชอเซ่แล้วมันเป็นสลามมามานี่กับปลามันก็ซนอยู่นี่เขาก็ดำหาตามแถวนี้แหละ ก็ติดตามรับชมไปนำเดียวอีกคือเก่าได้พี่น้องเอ้ย ดังไพ่ไว้อยุตภานะ เอาก็ย้ายบอนขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยยับขึ้นยับขึ้นมา มาวันนี้มาดำอยู่แถวแกงนี่นะนี่แถวแกงแถวนี้นะพี่น้องเอ้ยดังไฟปลาไว้อีกคือเก้าเพราะมันหนาวสู้ไปได้นะเป็นเดี๋ยวขึ้นเป็นเดี๋ยวลงนี่แหละหน้ากากอากะอันเดียวนึงนะพี่น้องเอ้ยนี่ก็น้ำก็คือว่าแหละ <laughs> เป็นตาอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนะเงาสังไพ่และป่าลายนะพี่น้องนะเงาปลอขึ้นมานะลายได้คอยมาเที่ยวก่อนนะนะปลาส่วนหลายปลาแห้วหมูมีนะกับปลาเล่คอนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยปลาเล่แกงบ่เขาเอิญจักปลาไปแหละแต่ก่อนงาไม่สังไพ่นะมันอยู่ปุ๊เนาะอยู่ทางปุ๊แล้วมันนำเอาลงมาพี่เลยกะเฮ้อบ่ทนไปลงอีกก็นะยกนี้นะไหวอยู่บ่ฮะ
ต้มหัวนะ
<laughs> จัก
ต้มหัวบ่บ่ยอมบ่ได้
<laughs> นะแถวแกงนี่กับปลาแฮวหมูลายพี่น้องหลังไผ่ปลาไว้คางกระตงกระโตกาสีฮ้อนๆแล้วก็แม่นท่วมลงไปหนาวเป็นเดียว
อ้าย่างไป
อ่ะ เป็นอะไรได้บ่ปลานะ
ไปลงเฮิรนเที่ยวคืนอยู่มีเพื่อน
อ่าแค่ปลาน้อยของโตนะ
ว้าเรียกว่านักดำปลาแท้ๆได้ไง <laughs> โอ้ค่อยไปกับลาวแต่ก่อนนี้ได้
นี่คือเก่าแล้ว
บางทีได้พ่อหนึ่งผู้ลาวไปคนเดียวกะ
มีมีอยู่เนาะ
มาเทนี้แล้วว่ายอมเลย <laughs> สักเป็นเอาเลยเลยเนี่ยเงาสังไพ่นะบนน้ำเขียวๆนะลงเลยมาจีหอยกับกีพี่น้องคอยก็ขึ้นมาแล้วนะแต่ดำหาหอยกับกีกะดำปลาก็ไม่ได้พี่น้องได้สองสามตัวไว้แล้วก็จีกินมาละเนี่ยมาจีหอยกับกี้บาทนี้พี่น้องเอ้ยหอยกับกี้ก็ได้หลายเติบได้ก็มีแต่หน่อยน้อยหน่อยเยอะมันจะมีเปลือนะมากินกินข้าวก่อนจีหอยกับกี้กินข้าวก่อนไปนี่อย่ากินข้าวละผักกุ้มได้นี่อ๋อลงมาเที่ยวนี้ล่ะลุบขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นพอออกเลย
อ๋อแล้วกินกับแจ่วอือหือแซ่บขนาดเลย
สุดแซ่บอยู่นี่เนาะ
อืม มามามาพี่น้อง กินข้าวเทง จี่หอยกับกี้มีวิตามิน กินอยู่เซ่ อืม
กำผักกินใส่เนาะ
อืม
เอาเดี๋ยวเลย
ความแซ่บจุดเดียวนี้พี่น้องเอ้ย หาไม้เสียงแมงแล้วนี่ กินข้าวอิ่ม เมื่อหรือดำต่อ
ตำต่อแล้วมันก็
<laughs> เพราะว่า พักกินข้าวแล้วผัดแดดเนาะนะพี่น้อง เบิ่งดู
เธอ
จนฮอน
เธอมานไปได้เมื่อกี้แรงมุก อะไรมาแล้วก็แล้วไป
ดำมาหอยกับกี้แล้ว ฮะ คืนก่อนพี่น้องบ้านนี้นะ หอยก็ได้หลายเติมนะได้คลองหนึงกับถุงยาง โอ้ ถุงยางก็ เมื่อปันเดียวอยู่ตะเฮินพุ่นละหอยก็ เบิ่งตะพังก็ ขนาดพี่น้องเอ้ยเมื่อบ้านนี้พี่น้องเอ้ย พอเดี๋ยวตะเฮิน ไป มาดำปลาก็ไม่ได้ปลาได้แต่หอย โอ้ ผจญภัย แม่นบ่เนี่ยนี่ เออ โอ้ มาฮอดบานเลยพี่น้องเอ้ยบานเยอะได้อันนี้นะ ไม่ได้ฮอดนะ บานเวงน้อยกะอันนี้มันบานเวงเยอะ จะในแดดจะในคึมจะในแดดจะในคึม ขนาดพี่น้องเอ้ย มาฮอดเทินแล้วพี่น้องเอ้ย สองโมง มาเทิน มาปั่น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 บานนี่แล้วล่ะพี่น้องไอ้ปั่นเดียวแล้วล่ะค่อยก็เอาอยู่ซองกับธงเออบ่ทนธงยางลมนะอ่ะสาวดาวันจะเฮ็ดเพิ่นน่ะบ่จะเฮ็ดเพิ่นบ่
แกะหูกระเทียมดิน
จะเฮ็ดเพิ่นเพิ่นนำบูดก็ดอเออเมื่อวานที่เราก็ยิ้ม
ต้มก่อนลูกต้ม
หอยกับกีผัดกินเนาะลูกเนาะ
โดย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 
ผัดชูพอกินแน่เด้อ
โดย
ได้ยินบ่พอหามาเฮอละ
โดยโดยโดย
เออผัดแซ่บๆเด้อ
โดยโดยไว้
เอาแซ่บๆได้นี่แหละ
โดยเก็บไว้เราจะเจอได้อันนี้ไป
อ่ะเทาะอ่ะเทาะ
จับ
อ่ะจับเออจับเออเทาะเออ <laughs> ยกขึ้นเออเออเทาะลงสลับเออเฮ้ได้ไหนอ่านั่น
อ่านเก็บปงไว้
เทาะชูคู่พี่
เก็บหมดแถวนี้นะนี่
อืม
เถาะดีๆแน่
หมดแล้วบ่
หมดแล้ววงมาหมดละ
หมดละ บ่ดูหมดละ
ไม่
หมดละปลากระทดนี้ละรวย
อย่าไปอย่าไปลิ้นเถอะล้างมือปะล้างมือเถอะเอ้ย
ปลาก็ได้ตัวหนึ่ง
มาล้างมือปะ
พอดีทอดสุคุก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็พัดต้มก่อนแล้วก็พัดพัดทั้งปื้อเลยได้มันยังแซ่บมาบาดนี้ลูกสาวมาล้างหอยซอยพี่น้องเอ้ยดูขนาดเลย
มาก็ตื่นนอน
นะนะพ่อกะหาเลิกเอาแต่หน่อยพอดีพอดีได้ต้มแล้วก็เอามาพัดได้พี่น้องเอ้ยล้างซองเธอได้เอาหน่อยซำนี้นี่
ล้างมือแม่นั่นล่ะ
ฮันแม่บอกให้ล้างเพื่อนนะ
แล้ววัน
บาดวันสาวผู้ไทยน้อยเดี๋ยวนี้ก็โอ้ยซอยเวะซอยงานเบาตีนเบามือแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ง่ายละเบิ่งดูฮะได้แต่หอยกับกี้สาวผู้ไทยน้อยเอาหอยไปแบ่งเขาพี่น้อง <laughs> หนักวะไปยัง <laughs> ไปมา <laughs> ไปไปไปเอาไปเฮาปูเด้อไปเอาไปเฮาปูเด้อไปยังเกิบกับบีถือเลยเนาะไปเอาเอาไปเฮาปูพุ่น <laughs> ยังไม่ได้ดีบ่ไปยังฮะเอาเฮาปูมานี่ ขอบใจ <laughs> ไปเมื่อ สาวผู้ไทยน้อยเพิ่นก็ไม่ได้มานำช้ำพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำปูเพิ่นผู้เลยแล้วบัดนี้ไปเอาหอยเฮ้อแล้วพัดอยู่ผู้เลยมาเมื่อให้เขาไปกินก่อน
กินเขาเนี่ยละ
หมอก็พดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาหอยลงก่อนต้มก่อนนะยังมาผัดอืมโอเคบาดนี้กึดไว้โอเคบาดนี้พี่น้องเอ้ยแต่มิดว่าจะพัดทางเปื้อมันสงสัยเกะกะแกะอ้อพัดแต่อันนั้นหอยนี่ละ
โอ้ยพัดทั้งเปิดมันก็เป็นเถอะ
บ่มันหลุดล่ะ
รุดนะตัวรุดก็รุดแล้ว
มาวันนี้ก็พัดพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ตำแล้วแล้วได้ตำโหพักเทมโหชิเคอร์โหข่าปนเดียวมา
เอาลงละ
เออโอ้หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว
เอาจ้ะบอกค่อยตังมา
สุกแล้วพี่น้องบ้านนี้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
ผัดหอยอยู่บนนอกไม่มีที่
มีอะเบอร์
บ่ข้าวที่มือค่อยเองแซ่บ
มามาพี่น้องมานี่กินข้าวเลยนะ นี่ฟันหอยค่ะ แล้วล่ะเป็นแต่แซ่บอะไรพี่น้องเอ้ย อือหือ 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 แซ่บทำไมเนาะพันหอย เนี่ย อือหือ แซ่บหาน้ำยา พันหอยกับกี้พี่น้อง
ไม่มีผักกับ ผักยังน้อย
นี่ข้าวแห้ง กินอยู่เซ่พวกอะ จี้เอา ลงไปตามปลาไม่ได้ปลา ได้แต่หอยขึ้นมาพัด อืม
เมย์ก็เลยไม่ได้กิน <laughs> มาแล้ว
กิ้ง
นั่งดีๆนะล่ะ แฮ นั่งดีๆอ่ะ
หนังแต่แซ่บ แน่
กินกับข้าวนะ
เอามา อืม เดี๋ยวพร้อมได้กินกับพระเนี่ย
ทุดู ทุดู ทุดีๆทุทุดู ใจใจดู ใจใจพร้อม
ใจใจ ขอบใจด้วย ใจใจ อืม
ใจใจดู โดยดูโดยพร้อม โดยดู <laughs> เปินขนาด
ทุเลย ทุก่อน ใจใจ โดยดู โดย โดยก่อน โดยก่อนนะ โดยก่อน อืม กินข้าวกินน้ำไปเลยก็ได้แล้วแล้วพี่น้องบัดเนี้ย วันนี้ก็คือว่าแหละลูกน้ำปลาไม่ได้ปลาได้แต่หอย มาพัดพันหอยกินกินข้าวง่ายนี่ก็ และคลิปนี้จะได้จบลงแค่นี้แล้วขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี